เจ้าเคยอาภัพรัก เคยล้มละลายทางการเงิน ทั้งตัวเองและก็ครอบครัว ในวันที่ข้าพเจ้าตกต่ำที่สุด เป็นวันที่ข้าพเจ้า เปิดใจ ถ่อมใจ แสวงหา และรับเอาการช่วยเหลือจากพระเจ้าผู้เที่ยงแท้ คือองค์พระเยซู ผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของมนุษย์ทั้งโลก และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชีวิตของข้าพเจ้าก็เปลี่ยนไป ข้าพเจ้ามอบถวาย ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อตอบแทนพระคุณขององค์พระเยซู พระคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการที่ข้าพเจ้ามั่นใจว่าเมื่อจากโลกนี้ไป ข้าพเจ้าจะได้ไปอยู่สวรรค์นิรันดร์กาล ไม่ต้องไปตกนรกบึงไฟ ไม่ต้องกลัวความตาย ไม่ต้องกลัวนรกอีกต่อไป เพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงตายไถ่บาปและฟื้นจากตาย ยืนยันกับข้าพเจ้า ว่าข้าพเจ้าเป็นลูกของพระเจ้า ไปสวรรค์แน่นอน พี่น้องคะ ปัญหาที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ ไม่มีปัญหาใดที่พระเจ้าช่วยท่านไม่ได้ ปัญหาของข้าพเจ้ามันใหญ่มาก ในทางของมนุษย์ไม่มีวันแก้ได้ ทั้งเรื่องปัญหาเรื่องหนี้สิน ล้มละลายทางการเงิน อกหักลักคุด อาภัพรัก เจ็บป่วยที่หาสาเหตุไม่เจอจนอยากฆ่าตัวตาย พระเจ้าผู้เที่ยงแท้อนุญาตให้ข้าพเจ้าตกต่ำจนถึงที่สุด เพื่อให้ข้าพเจ้านั้นถ่อมใจ เมื่อก่อนข้าพเจ้าเป็นคนเย่อหยิ่ง บางครั้งความจน ก็ไม่ได้ทำให้เราถ่อมใจ แต่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดปัญหาพร้อมกัน ทั้งปัญหาของข้าพเจ้าและปัญหาของครอบครัว ทำให้ข้าพเจ้าเริ่มเปิดใจ ถ่อมใจต่อพระเจ้า แสวงหาการช่วยเหลือจากพระเจ้า พี่น้อง ความเย่อหยิ่งไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย นอกจากจะไม่ได้ช่วยแล้วยังทำให้เรานั้นล้มเหลวแล้วก็พินาศด้วย พี่น้องคะ ขอให้เราถ่อมใจกลับใจจากความเย่อหยิ่ง ยอมรับว่าเราอ่อนแอ ไม่มีมนุษย์คนไหนที่เข้มแข็งได้ตลอดเวลา ความจริงคือมนุษย์อ่อนแอ พี่น้อง แค่เรายอมรับไม่ต้องอาย ไม่ต้องอายมนุษย์ด้วยกัน มนุษย์ไม่สามารถช่วยเราได้ ไม่ต้องมีฟอร์มกับใครทั้งนั้น ไม่มีใครช่วยเราได้ มีพระเจ้าเท่านั้นพี่น้องช่วยเราได้ ให้เราถ่อมใจเข้ามาหาพระเจ้าอย่างที่เราเป็น ไม่ต้องอายพระองค์ พระองค์รู้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา ไม่ต้องอายพระองค์ ไม่ต้องมีฟอร์มกับพระองค์ เมื่อเราถ่อมใจเข้ามาหาพระองค์ พระองค์จะไม่ประจานเรา พระองค์จะไม่ซ้ำเติมเราเราเลย พระองค์จะช่วยเหลือช่วยกู้เราอย่างแท้จริงค่ะพี่น้อง ข้าพเจ้าเอาประสบการณ์ของตัวเอง เป็นเครื่องพิสูจน์ พระเจ้าไม่ใช่แค่กู้เราเท่านั้น แต่พระองค์ยกชูเราขึ้นด้วย พี่น้องยิ่งใครประสบปัญหาที่มันแย่หรือหลงทางไปไกลแค่ไหน เมื่อเรากลับมาหาพระเจ้า เราจะได้รับพระคุณจากพระเจ้ามากมาก พี่น้อง เราจะรู้ว่าพระเจ้ารักเรามากแค่ไหน พี่น้องกลับมาหาพระเจ้านะคะ พี่น้อง นางขออธิษฐานขอให้ทุกคนกลับมาหาพระเจ้า อย่ารอให้สายเกินไปนะคะ พี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ ในนามพระเยซู อาเมน